วัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์นะครับจากคณะวิศวะจุฬานะครับ วันนี้ผมมาทำการเฉลยโจทย์ PAT สามกรกฎาคมห้าสองนะครับ ข้อที่ ห้าสิบหก บอกว่าในการทดลองความเร็วกับพลังงานจลน์นะครับ กราฟก็เป็นไปตามด้านล่างนี้นะครับ ข้อใดมีความวิเคราะห์ที่เป็นไปได้นะครับ ซึ่งวิธีทำเนี่ยก็ต้องมาดูความสัมพันธ์ก่อนนะครับโจทย์ให้กราฟของตัวพลังงานจลน์กับความเร็วมานะครับ แล้วก็ถามหาความสัมพันธ์มวลนะครับ ซึ่งเราจะสัมพันธ์มวลได้ก็ต่อเมื่อเราเชื่อมเราเชื่อมสูตรนะครับของตัว อี เค เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองนะครับ เราก็แค่เลือกมาที่ความเร็วหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูความสัมพันธ์ของพลังงานจลน์นะครับ ก็อย่างอันนี้ผมเลือกจุดที่เป็นความเร็วเป็นสี่นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวนี้มีค่าคงตัวนะครับ ตัวนี้คงตัวก็จะสามารถสรุปได้นะครับว่า อี เค เนี่ยแปรผันตรงกับ M นะครับ ก็จะได้นะครับว่า อี เค หนึ่ง นะครับ ต่อ อี เค สอง เนี่ยก็จะเท่ากับตัวของ เอ็ม หนึ่ง ต่อ เอ็ม สอง นะครับ ตามการแปรผันนะครับ อี เค หนึ่ง นะครับก็คือของ เอ็ม หนึ่ง เป็นรูปสามเหลี่ยมก็ขีดมานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ ห้าสิบ กลางๆนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ ก็กะเอานะครับ ก็ประมาณนะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบ นะครับ ส่วน หนึ่งร้อย นะครับ เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง ส่วน เอ็ม สอง นะครับ ทีนี้ก็ตัดนะครับ ก็เป็น หนึ่ง สอง ก็จะได้เป็นมวลก้อนที่หนึ่งเนี่ยเป็น หนึ่งส่วนสอง เท่าของมวลก้อนที่สอง ก็ตอบช้อยข้อที่สี่นะครับ ข้อนี้ก็จบ ก็ถ้าใครสงสัยก็สามารถติดต่อช่องทาง ไอ จี นะครับ บี เอ เอ็น เค นะครับ underscore T H A R N U T ได้เลยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ